โอเคนะครับ หลังจากที่ผมใช้การ์ดจอมานะครับ เจ็ด วันแล้วนะ แล้วอ่ายังไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วผมจะมาบอกร้านพี่เขาคนที่ผมซื้อนะ ก็ผมไม่รู้นะครับว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ ผมเลยจะมารีวิวให้นะครับว่าร้านเขาเนี่ยมันมันมันโอเคนะของคือร้านเนี่ยจริงๆอะผมเคยซื้อของเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่านะตามนั้นนะครับนี่นะครับ ส่วนคนที่อยากจะซื้อเนี่ย ให้กดตรงไหนนะครับ ให้กดมาตรงนี้นะครับ นี่อ่ะอ่าผมไม่รู้ว่าตัวเดียวที่ผมใช้อะโอ้โหน่าจะไปแล้วครับเนี่ยครับอันนี้คือตัวที่ผมซื้อนะนี่นี่ใช่ไปแล้วก็ยังเหลือตัวอื่นอีกนะครับ แต่ตัวอื่นราคาค่อนข้างที่จะแรงนะอ่ะอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นี่ ตัวนี้ซื้อได้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวสเปคเดียวที่ผมซื้อเลย นี่พันแปดพันพันแปดพันเก้าพันเจ็ดพันเจ็ดเนี่ยน่าจะเป็นรวมส่งอีกน่าจะเป็นพันแปดเก้าสิบนะครับ สเปคนี้อ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ตอนแรกที่ว่าแบบผมคิดว่าจะไม่ให้ไม่ค่อยมีความสนใจ ทุกคนก็มาคอมเมนต์กันนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่คอมเมนต์คุยกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับผมมา test ให้แล้วนะ ก็มาซื้อได้นะครับอ่ะอนาคตต่อไปเนี่ย ผมไม่รู้นะครับ ผมอาจจะรีวิวอะไรต่อ แต่ว่าตามที่ผมบอกไปนะครับหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นคนหนึ่งหมื่นคนดูหนึ่งพันหัวใจนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อหนึ่งศูนย์ศูนย์มารีวิวให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ได้รีบนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวอาจจะรีวิวค่ายเขียวให้ดูนะครับ ตอนเนี้ย ซี พี ยู ที่คิดว่าคุ้มที่สุดที่ผมจะซื้อต่อไปเนี่ย ผมมองเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หกพันเจ็ดร้อย เนี่ย อันนี้อยากได้นะครับอยากได้ค่อนข้างที่อยากได้เลย เพราะว่ามันมันมันใช้กับเอ่อการ์ดจอที่เป็น ทู เค นะครับ ภาพภาพ ทู เค นะครับ ส่วนตัวผมนะผมใช้คอมภาพ ทู เค อยู่นะครับ แล้วอ่าอย่างการ์ดจอตัวล่าสุดที่ซื้อมาเนี่ย ผมมองว่ามันมันเล่นได้ครับ แต่ว่ามันเป็นบางเกมนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนนะครับ มันไม่ใช่บอกว่าแบบเอ้ยพี่ผมใช้รุ่นนี้รุ่นนี้ต้องถามตัวเองว่า เนี่ยมีแค่เนี้ยพอใจหรือเปล่ากับสเปคคอมที่ตัวเองมีนะครับ มันมันมันบอกไม่ได้นะให้ผมบอกว่าพี่ผมเนี่ยในปีเนี้ยผมเล่น fivem เนี่ยผมใช้ เก้าแปดศูนย์ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ อยู่พี่ว่าพอไหมถามตัวเองว่าเล่นแล้วลื่นโอเคไหมมันโอเคก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพทุกปีนะครับคอมอ่ะจริงๆเอาแค่เราเล่นได้ก็ได้นะครับ พอแต่อย่างผมเนี่ยผมอ่ะเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมต้องทำคอนเทนต์ต้องทำอะไรตลอดไงผมเลยอาจจะต้องใช้การ์ดจอที่แรงขึ้น ซี พี ยู ที่แรงขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็มี ซี พี ยู สเปคใหม่อยู่นะครับ อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยากจะเอามารีวิวให้ แล้วมันเป็น ซี พี ยู ตัวราคาหลักร้อยอ่ะสามร้อยกว่าบาทเองนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็น ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ Athlon เห็นไหม เนี่ยตัวเนี้ยที่ผมจะมารีวิวต่อนะครับ แล้วก็ รีวิวเสร็จอาจจะขายให้ให้เลยนะครับ อาจจะขายเลยก็ได้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ใช้ต่อแล้ว นะครับ แต่ก็จริงๆอ่ะผมเอา ซี พี ยู ตัวเนี้ยไว้นะครับ มารับงานยืน เอ เอฟ เค fivem นะครับ ใครที่สนใจที่แบบอยากจ้างไปยืน เอ เอฟ เค ก็ไปยืนได้นะครับ ผมคิดไม่แพงนะครับหนึ่งวันหนึ่งวันหกสิบบาท ผมว่ามันมันมันไม่แพงนะครับ แบบว่า คิดสภาพแบบผมต้องแบกรับค่าไฟค่าอะไรอีกนะครับ ต้องมายืนทั้งวันนะครับอะไรเงี้ย สนใจก็เข้า Discord แล้วก็มาสั่งมาจองคิวได้เลยนะครับก็จะยืน เอ เอฟ เค อะไรอย่างงี้นะครับ เนี่ยนะครับ ราคา สี่ร้อยห้าร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ ผมมีสองตัวแล้วผมมีตัวนี้ด้วยนี่นี่นี่ สองพัน จี ผมก็มีนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวเดี๋ยวรีวิวให้ครบเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังซื้อบอร์ดมาอยู่นะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวสเปคคอมแบบว่าซื้อคอมประกอบในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทอะไรเงี้ย อ่ะก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะยาวเกินไปละก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากดูเดี๋ยวมารีวิวให้นะครับ ซี พี ยู สองรุ่นนี้นี่มีสองตัวเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้ารีวิวเสร็จถ้าใครอยากซื้อเดี๋ยวผมขายให้อีกร้านเดิมเลยนะพี่เขาก็ขายนะเห็นปะ นี่ อ่ะเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ เรื่องการ์ดจอก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เลยเจ็ดวันมาแล้ว หรือจะให้อัปเดตอีกก็รอดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะแปะร้านอ่าลิงก์ร้านเขาไว้ให้เลยนะครับ ถ้าอยากจะมาซื้อ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ